สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Wild Woods กันนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแอคชั่นร่วมมือกันนะคะเพื่อนๆ เราสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนๆ 4 คนได้เลยนะ หรือว่าเราจะเล่นคนเดียวก็ได้นะคะ เราจะต้องปกป้องรถเสบียงนะคะเพื่อนๆ ให้เคลื่อนที่ไปยังจุดหมายปลายทางได้ โดยระหว่างทางเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และรวมถึงเราต้องหาทรัพยากรเพิ่มเติมบางอย่างด้วย เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอ้ เกมนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ไง เราสามารถเล่นแบบออนไลน์นะคะ ร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆ หรือว่าเล่นผ่านระบบแลนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเข้ามาเล่นเนี่ยเป็น demo ของเกมนี้นะคะ ซึ่งเขาปล่อยตัวอย่างออกมาให้เราเล่นกันสำหรับเกมนี้เนี่ยตัวเต็มเนี่ยยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆ เราต้องรอเล่นกันสักนิดนึงนะ เอาล่ะ พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย โอ้ เข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็คือป่าใหญ่ โอ้ เราสามารถกดปุ่มกระโดดได้ด้วย โอ้ เกมนี้จะเป็นลักษณะของ Bird Eye View เพื่อนๆ นี่ไง รถเสบียงของเรามาแล้ว มีควายลากมาด้วยใช่ควายไหม เขาเหมือนเขาแกะเลยอะ ด้านหน้านี่มีขอนไม้อยู่ข้างๆทางนะคะ เอ๊ะ เราจะต้องทำการซ่อมรถอย่างนั้นเหรอ รถของเราพังซะแล้วสิ เอาล่ะ ช่วยซ่อมรถก่อน โอ้ แล้วนี่มันอะไร ต้องหาทรัพยากรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะมาซ่อมรถกันด้วย เอาล่ะ ต้องหาไม้เพิ่ม มา โอ้ ต้องใช้ไม้เยอะมากเลยอย่างนั้นเหรอ เอาใส่ไม้ไป ใส่ไม้ไป พอหรือยัง อยากขึ้นตรงนี้ด้วยอ่ะ ขึ้นได้ไหม ลองอ้อมมาฟากนี้ดู นี่ไง โอ้ กระโดดแรงไปนิดนึง เกือบจะหล่นแน่ เอาล่ะ โอ้ ยังไม่ได้อีกอย่างนั้นเหรอ โอ้ เราต้องหาไม้เยอะมากเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ ต้องหาไม้ทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเอง และตอนนี้ก็ครบแล้ว เราจะต้องทำการจุดไฟนะคะ โอ้ เจ้ารถนี้ คือมันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วย นี่เหรอ เจ้าควายลากอย่างนั้นเหรอ เราต้องจุดไฟนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือมันจะเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเวลาตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆ ตอนกลางคืนมันก็ต้องจุดไฟนะ เอาละ เพิ่มไฟให้สว่างขึ้น และสว่างขึ้น นี่ 3 ขีดเลย เพราะว่าในเวลากลางคืนนะคะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ว่าจะแค่มืดเท่านั้นนะ อากาศมันก็จะหนาวเย็นมากๆด้วยนะคะ แย่แล้วสิ มีศัตรูมาจู่โจมตอนกลางคืนนะ โอ้ย เป็นกระต่ายผีอย่างนั้นเหรอ ค่อยยังชั่วนะคะ และแล้วก็เช้าแล้วนะ เอาล่ะ เราสั่งให้เจ้าแพะลากไปดีกว่า ในที่สุดเราก็รู้ว่ามันคือเจ้าแพะนะเพื่อนๆ <laughs> พอได้ยินเสียงน้องเราก็รู้เลยว่ามันเป็นแพะ โอเค เอาโยนไม้ทิ้งไปซะละ อ่ะ ก็ต้องหาไม้เพิ่มไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเวลากลางคืน ค่อยๆเติมฟืนเติมไม้เข้าไป โอ้ ถึงว่าสิ เกมนี้มันต้องเล่นร่วมกับเพื่อนๆถึงจะสนุกอ่ะ เก็บไม้ เก็บอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ มันคือดอกไม้เหรอ เอาให้แพะกินได้ไหม โอ้ มันจะมีขวดข้างๆ นี่ไง นี่ไง นี่ เนี่ย เป็นเหมือนน้ำยาอะไรสักอย่างนะคะ พอเราเก็บเจ้านี่มาแล้ว มันเป็นดอกไม้ใช่ไหม โอ้ เป็นยารักษานั่นเองนะ นี่ไง เจ้าแพะของเราไม่สบายอย่างนั้นเหรอ โอ้ มันต้องใช้เจ้ายาพวกนี้นะคะ ที่ได้จากดอกไม้เนี่ยในการรักษาตัว โอเค งั้นเราก็ต้องเก็บยา งั้นก็ต้องแบ่งหน้าที่กันเลยนะ ถ้าเวลามีเพื่อนๆมาเล่นด้วยนะคะ คนหนึ่งหายา คนหนึ่งหาไม้ แล้วก็ต้องช่วยกันแบบนี้เลย หาของไปเรื่อยๆ ไม้ด้วย ไม้ด้วย โอ้ ตอนนี้ยาเราเยอะมากแล้วนะ อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวไปจุดไฟซะแล้ว <laughs> ยังไม่มืดเลยเนี่ย เก็บดอกไม้ เอ้ย ด้านหน้านั่น อะไรกันน่ะ มีศัตรูอยู่เพียบเลยนะคะ โอ้ย เยอะมากด้วย นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย จัดการมันได้แล้ว มีค้อนตกอ่ะ เก็บค้อนได้ไหม ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ มีหีบสมบัติด้านบน โอ้โห มีทองด้วย อันนี้เหมือนมาปล้นเขาเลยอะ <laughs> ระหว่างนี้นะคะ เก็บไม้เก็บทอง อุ้ย น่าสนุกเลยอะ คือแบบเป็นเกมที่น่าชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆ มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นะ ก็เล่นได้สูงสุดนี่แหละ เท่าไหร่นะ 4 คน เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม้ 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 ขอไม้ด้านนี้อีกนิดนึง ตอนนี้เราเก็บไม้ได้8แล้วใช่ไหม เก็บยาได้19 น่าจะต้องเก็บไม้ให้เยอะมากขึ้นนะคะ ยาตอนนี้เยอะมากแล้วล่ะ แล้วน้องแพะของเราก็ยังไม่ป่วย อุ๊ย แย่แล้วสิ จุดไฟก่อน จุดไฟให้มันสว่างไสว เพราะว่าตอนนี้ได้เวลากลางคืนอีกแล้ว จุดไฟเข้าไป จุดไฟเข้าไป แล้วก็เก็บไม้ไปเรื่อยๆด้วย มืดแล้วนะเนี่ย จุดไฟ โอ้ มากันเยอะมากเลย เจ้าพวกนี้ นี่เก็บทอง โอ้ เจ้าพวกนี้มัน drop ทองด้วยนะ หรือเราไปปล้นมันมาเนี่ย อุ้ยแย่แล้ว จุดไฟสว่างสว่างไว้ โอ้ทองเยอะมากเลยค่ะ เก็บให้หมด วิโชคดี ที่ตอนกลางคืนเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ แต่รู้สึกว่าไม้นี่มีความจำเป็นมากๆเลยนะ รีบเก็บไม้ เอาหล่น <laughs> เก็บไม่ตรงก็ไม่ได้ด้วยเหรอ รักษาซะหน่อย โอ้ ไม่ใช่แค่รักษาแพะนะเพื่อนๆ ไอยารักษาโรคตรงนั้นน่ะ มันคือรักษาอาการตัวเราด้วยเฮ้ย ทางแยกข้างหน้านั่น มีอะไรอ่ะ กระต่ายหุ้มเกราะกับ ออกสัมผัสความหนาวเหน็บ โอ้ ถ้าไปด้านบนนะคะ เราจะเจอสภาพอากาศที่ย่ำแย่มากๆ แน่ๆเลยนะ แต่ส่วนข้างล่างเนี่ย เราน่าจะเจอกับบอสที่โหดมากๆ จะเลือกไปทางไหนดีล่ะ มีทางแยกให้เลือก2ทาง โอ้ เราไปด้านบนดีกว่า อยากสัมผัสกับอากาศหนาวเหน็บ นี่เราสามารถดูข้อมูลได้ด้วยนะคะ ด้านบนเนี่ยมีทั้งต้นไม้ แล้วก็พืชสมุนไพรมากมายเลยนะ ในระหว่างที่มีทางเลือกเนี่ยเพื่อนๆ เราสามารถเลือกเสียงโหวตจากเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมเล่นได้นะคะ คือถ้าแบบมาอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากโหวตเป็นแนวบนนะคะ ก็ไปยืนอยู่ข้างบนแล้วกดปุ่ม A เพื่อที่จะโหวตไปนะคะ เกมนี้ใช้จอยเล่นได้ ส่วนใครที่อยากมาหากระต่ายหุ้มเกราะที่เป็นบอสโหดๆนะ ก็เลือกมาข้างล่าง แล้วก็มาช่วยกันโหวตทางนี้นะคะ เสียงโหวตอันไหนเนี่ยเยอะกว่ากันเนี่ย นะ เจ้าแพะเนี่ยก็จะเดินไปทางเส้นทางนั้นนะคะ ไปสัมผัสความหนาวเหน็บกันสักนิดนึงดีกว่า ไป ขึ้นไปด้านบนกันเลย ถ้าเราขึ้นไปด้านบนเนี่ย เอ้ย อย่างนี้มันก็จะต้อง จุดไฟตลอดใช่ไหม ไม้นี่ต้องหาเยอะๆเลยนะ เฮ้ย หรือว่าเราจะเลือกผิดเนี่ย <laughs> มาด้านบนคนเดียว แล้วแบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วย เฮ้ย เป็นเกมที่เล่นได้แบบเพลินๆเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่โหมดเล่นคนเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า มันก็แบบเรื่อยๆชิวๆเลยนะ ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันอย่างเงี้ย เราก็หาเสบียง แบบว่าหาไม้ ทำเชื้อเพลิงตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็หายาไว้เพิ่มเลือดกับเรา จริงๆเราไม่ต้องรักษาแพะเนาะ เอ๊ะ ที่นี่อะไรอะ หมู่บ้านอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เราเจอจุดตั้งแคมป์นะคะ ตรงนี้เป็นจุดปลอดภัย เราสามารถอัปเกรดตัวละครของเราและเกวียนได้ด้วย หรือว่าเราจะสามารถไปแลกเปลี่ยนทรัพยากรได้อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ไงตรงเนี้ยอุ่น ด้านหน้านี่เป็นอะไรเอ่ย นี่ไงซื้อของ ตรงนี้ซื้อของได้หรือว่าจะแวะพักนั่งตรงนี้ได้ นี่ ก็คร่าวๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้ดูแล้วเนี่ยมันน่าสนุกมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเกมเปิดจริงแล้วเนี่ยระบบต่างๆอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นความสนุกอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ รวมถึงการตั้งค่าภาพและเสียงต่างๆเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ด้วยนะ วันนี้เราก็มาดูกันคร่าวๆสำหรับเกม Wild Woods นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบเกมนี้นะ ก็ไปกด wish list ได้นะคะใน Steam เลยเกมนี้เป็นเกม PC นะคะ มี demo ให้เราลองโหลดเล่นกันด้วย ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้หรือว่าจะกด wish list ไว้ก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย